ค่ะมาดูในส่วนของบทนี้ก็จะกล่าวถึงการเก็บตัวอย่าง การเก็บตัวอย่างก็คือการตัดเนื้อเยื่ออวัยวะที่ต้องการจากสัตว์ที่เพิ่งตายใหม่ๆ การเก็บตัวอย่างเนี่ยเมื่อสัตว์ตายลงก็จะมีการ เปลี่ยนแปลง ภายในเซลล์โดยแบคทีเรียเนี่ยก็จะเริ่มไปทำลายเซลล์แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะมีการย่อยสลายตัวเองภายในเซลล์ก็คือ autolysis คือการย่อยสลายโดยเอนไซม์จะทำการแยกโปรตีนออกเป็นกรดอะมิโนแล้วก็จะแพร่กระจายออกจากสัตว์ซึ่งกระบวนการที่เกิดขึ้นหลังจากสัตว์ตายลงนี้เราเรียกว่าเป็น postmortem condition และหลังจากนั้นเซลล์ของเนื้อเยื่อที่เกิดการย่อยสลายตัวเอง อย่างรวดเร็วจะเป็นพวกอวัยวะที่ซับซ้อนเช่นพวกอวัยวะที่บริเวณสมองไตซึ่งจะเกิดอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากกว่าเนื้อเยื่อประสานเช่นเส้นใยอิลาสติกแล้วก็เส้นใยคอลลาเจนไฟเบอร์ ดังนั้นเนี่ยในการเก็บตัวอย่างเนี่ยเราก็จะต้องคำนึงถึงอะไรคำนึงถึงความรวดเร็วในการเก็บตัวอย่างเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเก็บตัวอย่างช้าเป็นยังไงตัวอย่างก็จะเกิดการ autolysis เราก็จะต้องรีบทำการเก็บอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด postmortem condition ก็คือถ้าเกิดเนี่ยมันจะต้องเกิดน้อยที่สุดหรือไม่ให้เกิดเลย ในเซลล์คง แล้วก็ให้เซลล์เนี่ยคงสภาพใกล้เคียงกับช่วงที่ ยังมีชีวิตมากที่สุดเพราะว่า มันก็จะเป็นประโยชน์ในการที่เราอยากจะนำไปศึกษาต่อไป รูปนี้ก็จะเป็นการเก็บตัวอย่างพอเราเก็บเสร็จแล้วก็รีบตัดมาเสร็จแล้วก็เอาไป fix ด้วยน้ำยา fixative แล้วก็เก็บ ใส่ในคาสเซ็ตแล้วก็ใส่ในกระปุกเก็บตัวอย่างเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกระบวนการเก็บตัวอย่างวิธีการเก็บตัวอย่างมีกี่แบบยังไง การคงสภาพเนื้อเยื่ออันนี้ก็จะเป็นการคงสภาพเนื้อเยื่อคือตัวอย่างที่เราเก็บมาก็ต้องมาคงสภาพเนื้อเยื่อด้วย น้ำยารักษาสภาพเนื้อเยื่อการคงสภาพเนื้อเยื่อที่เรากล่าวไปเมื่อ หัวข้อก่อนหน้านี้ก็คืออะไรก็คือกระบวนการที่พยายามรักษาเซลล์แล้วก็เนื้อเยื่อให้อยู่ในสภาพที่ใกล้เคียงกับช่วงที่มีชีวิตมากที่สุดโดยเราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง มีอะไรมี รูปร่างมีลักษณะแล้วก็ตำแหน่งองค์ประกอบทางเคมีพวกนี้เราก็จะต้องคำนึงแล้วก็เราก็จะต้องเลือกน้ำยาคงสภาพเนี่ยให้เหมาะสมกับ อะไรกับเนื้อเยื่อถูกไหมหรือตัวอย่างที่เราต้องการที่จะศึกษา โดยชนิดของวิธีการของการ คงสภาพเนื้อเยื่อเนี่ยมันก็จะมี 2 แบบก็คือเป็นแบบ immersion กับแบบ perfusion immersion ก็คือเราเก็บตัวอย่างถูกไหมพอเราเก็บตัวอย่างจากสัตว์ออกมาเนี่ยเราก็เอาไปจุ่มลงภายในน้ำยารักษาสภาพเลยนะคะอันนี้นะคะโดย วิธีนี้เนี่ย ชิ้นเนื้อเนี่ยจะต้องเป็นชิ้นเนื้อที่มีขนาดเล็กแล้วก็บางโดยวิธีการนี้เนี่ยวิธี immersion นี้เนี่ยมันจะถูกใช้ในกรณีเช่นอย่างเช่นเราจะมีการ ทำการ fix โดยใช้ความเย็นแล้วก็เอาไปตัดเนื้อเยื่อพวกนี้โดยจะทำการเมาส์ลงบนสไลด์ได้เลยเราก็จะใช้วิธีเป็นแบบ immersion ส่วน perfusion ก็คือเราคล้ายๆกับว่าทำเหมือนกับการไหล ทำเหมือนกับการฉีดน้ำยารักษาสภาพเข้าไปในร่างกายให้มีการไหลเวียนในระบบร่างกายของสัตว์ก็คือยังไงก็คือ เป็นการ drain เอาเลือดเพื่อที่จะเป็นการ drain ไล่เอาเลือดออกก่อนนะคะในขั้นตอนแรกแล้วเราก็จะใช้พวก buffer เนี่ยฉีดเข้าไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็น buffer ตัวไหนพอเราฉีดเข้าไปในเส้นเลือดเสร็จก็เกิดการไหลเวียนแล้วก็ drain เอาเลือดออกจากนั้นก็จะตามด้วยการใช้น้ำยารักษาสภาพเนี่ยเข้าไปฉีดเพื่อที่จะทำให้เกิดการไหลเวียนภายในระบบร่างกาย ของตัวสัตว์เพื่อที่จะไปทำการรักษาสภาพพวกเนื้อเยื่ออย่างเช่นเนื้อเยื่อสมองหรือเนื้อเยื่ออื่นๆทั่วร่างกายโดยวิธีการนี้ก็จะใช้เหมาะสมสำหรับการใช้ ในการ fix ก็คือรักษาสภาพตัวอย่างหรือชิ้นตัวอย่างที่มีขนาดใหญ่นะคะข้อดีของอันนี้ก็คือว่าสามารถที่ก็คือจะลดการ autolysis เนี่ยได้ทันทีนะคะเพราะว่าเรามีการฉีดน้ำยารักษาสภาพเข้าไปภายในระบบไหลเวียนแล้วก็มันก็จะไหลไปทั่วร่างกายก็จะไป fix ตามออร์แกนตามเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกายได้ดีกว่าในกรณีที่เราจะใช้เป็นแบบ รักษาสภาพแบบ immersion ส่วนการรักษาสภาพแบบ immersion ค่ะ วิธีการเนาะในการทำ immersion นะคะ ก็คือ เราจะทำการ วางยาสลบ ในสัตว์ทดลองของเรานะคะโดยจะเป็นการฉีดเข้าช่องท้องหรือเราจะใช้แบบกรณีดมเช่นพวกอีเทอร์นะคะถ้าจะฉีดยาเข้าช่องท้องก็เป็นยาสลบนะคะก็อย่างเช่น Nembutal ตัวนี้เราจะไม่ใช้ละโดยปกติไม่ใช้ในสัตว์นะคะ เราก็ใช้ยาสลบตัวนี้นะคะโดยโดสเนี่ยจะอยู่ที่60 กิโลกรัมต่อ cc ต่อ1 cc นะคะ วิธีการในการ ฉีดนะคะก็คือ ในการฉีดยาเข้า ช่องท้องเนี่ยก็ควรที่จะฉีดบริเวณช่องท้อง โดยฉีดเข้าบริเวณ1ใน4ซีกล่างด้านซ้ายของช่องท้องขณะที่จับ ตัวหนูนะคะห้อยหัวลงโดยใช้กระบอกฉีดยาที่จะเป็นเทอร์บูคูลีน และเข็มขนาดประมาณ24 นิ้ว24นะคะที่มีขนาด24 นิ้ว นะคะ ขนาดของเข็มก็คือ24เบอร์24แล้วก็ ควรที่จะเจอยางยาที่มีความเข้มข้นสูงแล้วก็ระคายเคืองแล้วก็แบ่ง ฉีดเข้าไปนะคะในการฉีดเนี่ยเมื่อเราฉีดเข้าไปแล้วประมาณ1ใน4ของซีกล่างด้านซ้ายเนี่ยเพื่อจะเลี่ยงไม่ให้โดนกระเพาะปัสสาวะเราจะได้ไม่ต้องฉีดเข้าโดนกระเพาะปัสสาวะนะคะพอเราห้อยหัวลงเนี่ย อวัยวะภายในมันก็จะดันไปทางด้านหัวนะคะแล้วพอเราฉีดเข้าไปปุ๊บก็ให้ลองดอเข็มถอยหลังกลับมานิดนึงดอไซลิงนะคะด้ามจับไซลิงถอยกลับมานิดนึงดูว่าเราฉีดเข้าไปโดนช่องกระเพาะปัสสาวะหรือเปล่านะคะจากนั้นเราก็ค่อยดอยาเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะพอหนูสลบนะคะเราก็จะทำการตรึงนะคะก็คือตรึงในส่วนของ หนูนะคะบนถาดพาราฟีนไว้นะคะทั้งแขนขาทั้ง4ข้างนะคะหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเราจะใช้ตัวอย่างโดยการดมพวก อีเทอร์หรือพวกคลอโรฟอร์มนะคะเข้าไปเอาหนูใส่เข้าไปในกระปุกนะคะที่มี อีเทอร์หรือคลอโรฟอร์มอยู่นะคะก็คือยาสลบอยู่แล้วก็จนหนูสลบแล้วก็เอาขึ้นมานะคะจากนั้นเอาขึ้นมาเราก็จะเอามาตรึงนะคะบนถาดพาราฟีนเตรียมที่จะเก็บอย่างต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นการตรึงตัวอย่างนะคะบน ถาดพาราฟีนนะคะโดยหงาย ด้านล่างขึ้นนะคะตามรูปจากนั้นเนี่ย เราก็จะทำการตัดนะคะตัดที่บริเวณ สกรีนนะคะก่อนนะคะตั้งแต่ทางบริเวณ ด้านล่างตรงนี้ก่อนตรงตำแหน่งนี้นะคะโดยตัดครึ่งนะคะเปิดขึ้นไปนะคะ เนี่ยตัดตรงนี้ นะคะขวางนะคะระหว่างขาหลังทั้งสองข้างแล้วก็เปิดขึ้นไปนะคะเปิดขึ้นไปจนถึง ด้านหน้าขาหน้าทั้งสองข้างนะคะประมาณนี้นะคะ ตัดผิวหนังนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะดึงผิวหนังเนี่ยออกนะคะตามรูปนี้นะคะตามรูปนี้ โทษที ผิวหนังออกตามรูปนี้นะคะ แล้วก็ตรึงผิวหนังไว้นะคะจากนั้นก็ทำการเปิดช่องท้องนะคะก็จะ ตึงที่บริเวณนี้นะคะ ทำการเปิดช่องท้อง ค่ะให้นิสิตทำการเปิดช่องท้องนะคะ เปิดช่องท้องก่อนนะคะก็เริ่มต้นจาก ด้านล่างนะคะ ด้านล่างตรง ตำแหน่งนี้นะคะระหว่างขาแล้วก็เปิดตรงกลางขึ้นไปนะคะแล้วก็ไปทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ด้านขวาทั้งสองด้านนะคะเรายังไม่ต้องเปิดช่องอกนะคะตรงใต้กระดูกเชิงกรานนะคะซี่สุดท้ายก็เปิดขึ้นไปนะคะ ตามรูปนี้นะคะเป็นการเปิดช่องท้องนะคะจะเห็นนะคะเรายังไม่เปิดช่องอกนะคะจากนั้นเนี่ยพอเราเปิดช่องท้องเสร็จนะคะ นิสิตก็เลือกดูว่านิสิตจะเก็บตัวอย่างที่บริเวณไหนของช่องท้องบ้างลำไส้อะไรนะคะออร์แกนต่างๆนะคะ internal organ นะคะต่างๆก็จะทำการเก็บนะคะ แต่ถ้านิสิตต้องการเปิดช่องอกก็เปิดขึ้นไปก็ไปเก็บหัวใจเก็บปอดเก็บอะไรที่อยู่ภายในช่องอกต่อไปนะคะแล้วก็ทำการไล่เก็บตัวอย่างไปเรื่อยๆนะคะในออร์แกนที่เราต้องการ ส่วนการทำ perfusion นะคะ Perfusion ก็คือเราจะใช้การวางยาสลบหรือว่าเราใช้การดมนะคะ ใช้การฉีดยาสลบนะคะแล้วก็การดมหรือว่าจะเป็นใช้แบบดมก็ได้ถ้าฉีดเราจะฉีดเข้าในส่วนของช่องท้องนะคะประมาณ1ใน4ด้านล่างหงายหัวลงนะคะแล้วก็ฉีดเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเมื่อสัตว์สลบเนี่ยเราก็จะเช็ค reflex นะคะโดยกดที่บริเวณปลายเท้าตรงอุ้งเท้านะคะว่าตาขยับไหมมีการดึงขากลับไหมนะคะเมื่อสัตว์ไม่มี reflex นะคะอันนี้เป็นการวางยาสลบเนี่ยเราจะไม่ให้สัตว์ตายนะคะจากนั้นนะคะ ก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดนะคะ ตัดตามนี้นะคะก็คือเปิดที่ช่องอกก่อนนะคะ ตามรูปนะคะจากนั้นเนี่ยทำการเปิดที่ช่องอกนะคะเราก็จะเห็นหัวใจนะคะถ้าเห็นหัวใจเต้นนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เข็มนะคะเบอร์ 23 หรือเบอร์ 24 นะคะ ไป fix ที่บริเวณส่วนของหัวใจห้องล่างซ้ายนะคะหัวใจห้องล่างซ้ายตรงนี้นะคะแล้วก็ถ้าเราจะทำการ fix เนี่ยเราก็อาจจะใช้กาวนะคะหยดลงไปนะคะล็อกบริเวณ เข็มกับหัวใจให้มันติดไว้นะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปตัดในส่วนของเปิดหัวใจห้องบนขวานะคะห้องบนขวาก็คือ right atrium นะคะทางนี้นะคะเพราะว่าเวลาเรา ฉีด ฉีดสารเข้าไปในหัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยเลือดเนี่ยมันก็จะวิ่งไหลไปทั่วร่างกายแล้วก็พอมันไหลไปทั่วร่างกายปุ๊บนะคะมันก็จะวกกลับมานะคะแล้วก็มาเข้าในหัวใจห้องบนขวานะคะพอมันเข้าหัวใจห้องบนขวาเสร็จเนี่ยมันก็จะ drain เอาน้ำเลือดเนี่ยออกไปนะคะ drain เอาน้ำเลือดออกไปตรงบริเวณนี้เราก็จะใช้ในส่วนของกระดาษทิชชู่นะคะหรือสำลีซับนะคะซับเลือดนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะตัดที่หัวใจห้องบนขวาก็ได้หรือจะตัดตรงเส้นเลือดนะคะที่บริเวณ inferior vena cava ก็ได้นะคะตัดนะคะ เราก็จะทำการที่บอกไปก็คือแทงเข็มเข้าไปนะคะแล้วก็เอา syringe มาต่อเข้าไปนะคะใน syringe เนี่ยเราจะใช้นะคะก่อนนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการ drain เอาเลือดออกก่อนในการ drain เอาเลือดออกก่อนเนี่ยเราก็ใช้ในส่วนของ buffer นะคะก็คือเราจะใช้ 0.9% โซเดียมคลอไรด์นะคะตัวนี้นะคะซึ่ง 0.9% โซเดียมคลอไรด์เนี่ยมันจะเป็นสารที่มีลักษณะใกล้เคียงกับสารน้ำภายในร่างกายเป็น isotonic นะคะตัวนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆฉีดนะคะเข้าไปที่หัวใจแล้วก็ปล่อยให้ buffer เนี่ยก็คือโซเดียมคลอไรด์เนี่ยไหลนะคะ drain เอาเลือดออกนะคะจากร่างกายก่อนนะคะ โดยในการฉีดเนี่ยเราก็จะฉีดอย่างช้าๆนะคะฉีดอย่างช้าๆเข้าไปคือจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีเครื่องนะคะแต่ทีนี้อาจารย์จะสอนแบบไม่ต้องใช้เครื่องนะคะในการ perfusion นะคะคือเราจะทำเอง ก็ค่อยฉีดเข้าไปเรื่อยๆนะคะจนเลือดเนี่ย drain ออกจากหัวใจห้องบนขวาหรือว่าออกจาก เส้นเลือดนะคะให้เราสังเกตนะคะว่าเลือดออกหมดหรือยังวิธีการที่เราจะสังเกตว่าเลือดออกหมดหรือยังเนี่ยให้เราสังเกตที่บริเวณตับนะคะ ตับถ้าเกิดว่าเรามีการ perfusion ดีเลือดไม่มีการ leak ไม่มีการแตกนะคะฉะนั้นเนี่ยน้ำเลือดมันก็จะไหลออกนะคะจากหัวใจห้องบนขวาที่เรา drain มันออกมานะคะเราก็จะเห็นตับนะคะเป็นสีออกเป็นสีสว่างสว่างก็คือสี yellow สี ซีดๆที่ไม่มีเลือดนะคะสีแบบเหลืองอ่อนหรือว่า เป็นสีซีดขึ้นนะคะหรือสังเกตที่บริเวณไตก็ได้นะคะก็จะเป็นสีที่ซีดขึ้นนะคะแล้วก็สังเกตตานะคะตาก็จะเป็นสีขาวใสขึ้นนะคะก็แสดงว่าเรามีการ drain เอาเลือดออกจากร่างกายได้อย่างสมบูรณ์นะคะก็คือไม่มีการเส้นเลือดไม่มีการแตกก่อนนะคะตรงนั้นจากนั้นพอเราสังเกตสีของตับก็ได้หรือสีของไตหรือสีของตาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใช้ 10% buffer formalin ที่เราเตรียมไว้นะคะก็คือเราก็จะเปลี่ยนในส่วนของ syringe แล้วก็ใช้ syringe เนี่ยดูด 10% buffer formalin แล้วก็เอามาเสียบเข้ากับหัวเข็มนะคะที่ติดอยู่ที่บริเวณหัวใจห้องล่างซ้ายนะคะเข้ามา fix แล้วเราก็ทำการค่อยๆ draw นะคะในส่วนของ 10% buffer formalin ไปช้าๆนะคะ พอเราดอไปช้าๆเนี่ยนิสิตจะสังเกตได้ว่า ร่างกายสัตว์ถ้าเกิดว่าเรามีการฉีดเข้าไปนะคะก็คือทำการ fix ได้อย่างสมบูรณ์ไม่มีรอยรั่วเกิดขึ้นนะคะนิสิตก็จะสังเกตหางเนี่ยก็จะงอก็จะแข็งตึงขึ้นหรือว่าแขนขาก็จะยืดเหยียดตึงขึ้นนะคะอันนี้นะคะฉีดเข้าไปนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อฉีดเข้าไปอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะตัวสัตว์ก็จะแข็งขึ้นนะคะนิสิตก็กดที่บริเวณตับก็ได้มันก็จะเริ่มแข็งขึ้นนะคะ จากนั้นเมื่อฉีดเข้าไปอย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็เอาพวก อุปกรณ์เนี่ยออกนะคะแล้วก็ทำการเก็บตัวอย่างนะคะที่นิสิตต้องการที่จะเก็บตัวอย่าง ออร์แกนที่นิสิตต้องการที่จะเก็บนะคะโดยในการ เก็บตัวอย่างนะคะ เราก็จะทำการตัดออร์แกนนะคะที่นิสิตต้องการนะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันในการเก็บตัวอย่างทั้ง perfusion กับ immersion นะคะเก็บเหมือนกันเพราะเก็บตัวอย่างเสร็จนะคะนิสิตก็ตัดออร์แกนตัดมานิสิตก็เอาไปล้างในส่วนของ เอาไปล้างนะคะใน 0.9% โซเดียมคลอไรด์ล้างเพื่ออะไรล้างเพื่อที่จะเอาสิ่งสกปรกหรือขนหรือน้ำเลือดหรืออะไรที่มันสกปรกเนี่ยออกนะคะ เศษขยะออกนะคะพอล้างเสร็จนะคะนิสิตก็เอาไปจุ่มเวลาคีบนะคะออร์แกนนิสิตต้องคีบที่จับเบาๆที่บริเวณริมนะคะขอบของออร์แกนนั้นๆที่นิสิตตัดมานะคะแล้วก็เอาไป จุ่มล้างใน 0.9% โซเดียมคลอไรด์นะคะจากนั้นก็ยกขึ้นพอนิสิตยกขึ้นก็เอาไปซับนะคะซับบนทิชชู่ซับเพื่ออะไรซับก่อนที่นิสิตจะ fix ใน 10% buffer ฟอร์มาลีนเพราะว่าถ้านิสิตล้างใน 0.9% โซเดียมคลอไรด์มันก็ยังคงมี 0.9 อยู่พอไปผสมเอาไปใส่ในถ้านิสิตไม่ซับมันก็จะมีน้ำอยู่ก็เอาไปใส่ใน fixative แทนที่เราจะได้ 10% buffer ฟอร์มาลีนมันก็จะเกิดการเจือจางเกิดขึ้นนะคะต้องซับเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ใน คาสเซ็ตนะคะพอใส่ในคาสเซ็ตเสร็จนิสิตก็เอาไป ใส่ในกระปุกเก็บตัวอย่างที่มี 10% buffer ฟอร์มาลีนนะคะหลังจากนั้นเมื่อนิสิตเก็บตัวอย่างครบหมดแล้วนะคะก็ให้เอาตัวอย่างนะคะขึ้นมานะคะจาก 10% buffer ฟอร์มาลีนนะคะวันนั้นนะคะที่นิสิตทำเสร็จเก็บตัวอย่างเสร็จก็เอาขึ้นมาพอนิสิตเอาขึ้นมาเสร็จก็จะเอาตัวอย่างเนี่ย ไปทำการ trim นะคะก็คือ trim ให้มีขนาดนะคะ ของ ให้มีขนาด นะคะของตัวอย่างนะคะที่มีความหนาของเนื้อเยื่อนะคะประมาณ4มิลนะคะนิสิตจะต้อง ทิมไม่ควรที่จะหนาเกินกว่านี้เพราะว่าจะทำให้น้ำยาคงสภาพเนี่ยแทรกซึมเข้าไปไม่ถึงแนวแกนกลางของตัวอย่างเนื้อเยื่อนะคะพื้นที่หน้าตัดที่ใช้นะคะก็คืออาจจะกว้างประมาณ 1-2 ตารางเซนติเมตรซึ่ง ไม่เป็นอุปสรรคในการแทรกซึมของ น้ำยารักษาสภาพที่ซึมเข้าได้ทั้งสองด้านนะคะ โดยระหว่างที่นิสิตทิมหรือตัดทิมก็คือการตัดแต่งเนื้อเยื่อนะคะทิมให้มันบางขึ้นนะคะช่วงระยะเวลานี้ก็จะ นิสิตก็จะไม่ทำให้เนื้อเยื่อเนี่ยเกิดการแห้งนะคะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องทำการชโลมด้วยน้ำยารักษาสภาพเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาไปแช่ในน้ำยารักษาสภาพกระปุกใหม่นะคะอันใหม่นะคะเปลี่ยนน้ำยารักษาสภาพครั้งแรกเราล้างด้วย 0.9 ถูกไหมเสร็จแล้วเราก็ไปแช่ใน 10% buffer แล้วเราก็เอามาทิมนะคะและให้เราเปลี่ยนน้ำยารักษาสภาพใหม่นะคะและให้ใช้น้ำยาใหม่แล้วก็ไปแช่ในน้ำยารักษาสภาพตัวใหม่นะคะ โดยเมื่อนิสิตตัดแต่งเนื้อเยื่อแล้วเนี่ยควรที่จะเปลี่ยนน้ำยา รักษาสภาพใหม่ให้มีปริมาณนะคะประมาณ 20-25 เท่านะคะของเนื้อเยื่อแล้วก็ นำไปเก็บรักษาไว้ในน้ำยารักษาสภาพไว้ประมาณ 24 ชั่วโมงในกระปุกเก็บตัวอย่างหรือถ้าจำเป็นเก็บไว้นานก็ยังสามารถที่จะใช้ได้เพื่อที่จะรอทำกระบวนการ ต่อไป โดยมาดูนะคะใน เดี๋ยวเราก็จะมาดูในส่วนของ lab วันนี้ว่าเราจะทำอะไรต่อไปนะคะ ทีนี้มาดูก็คือคำสอนเนาะปลาไม่เคยหลับแต่ก็ยังติดเบ็ดได้ดังนั้นเนี่ยตาอย่างเดียวเราใช้ตาอย่างเดียวเนี่ย ไม่เพียงพอในการที่จะ มอง หรือคิดหรือทำอะไรฉะนั้นเราจะต้องมีอะไรมีปัญญานะคะเราจะต้องใช้ปัญญาด้วยจำเอาไว้นะคะ